ลูกสาวเป็นอะไรนะ
คนสวย
โอ้โห ลูกสาวมันบอกอย่างมั่นใจเลยเป็นคนสวย แต่ต้องใส่หน้ากาก
สวัสดีเช้าวันเสาร์พี่น้อง
<laughs> ท้องเหรอลูกคะเริ่มต้นสตาร์ทนะคะลูกสาวเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูหน้ากันหน่อยเนาะนางจะไปเช็ครถกับป้าป้านะคะ
สาวเป็น
ลูกสาวเป็นอะไรนะ
คนสวย
โอ้โห ลูกสาวมันบอกอย่างมั่นใจเลยเป็นคนสวย แต่ต้องใส่หน้ากาก <laughs> ท้องเหรอลูก <laughs> แกงจืดเสร็จแล้ว
Nou, ga.
มาม่ามีฉันอยากกินเลย
เดี๋ยวกินนี้ก่อนนะก็เอาไป
ไปตอนเย็นไง
เนี่ย อยู่เยอะแยะ
Waarom heb je een mondmasker nodig in de huis?
อ่ะถอดได้ถอดได้ไม่เป็นไรหรอก
Omdat ik positief is.
Das next ฮะ
En jij bent gisteren met mij weg geweest.
Das next
Dan ben jij ook positief.
อ่าฮะ เขาบอกเขาเพิ่งเช็คเมื่อ
Mag je niet gaan zwemmen?
วาน
Eigenlijk wel.
Nee, want als je positief bent, dan mag
อ่ะตั้งใจมา กิน
Niemand heeft gezegd dat ik positief ben.
<laughs>
เราอยากแต่งหน้ามาให้คือได้
ยายดากินอะไรคะ แกงจืดวันนี้ยาดาจะไปไหนกับยาย
อีแล้ว
ไปเล่นน้ำ มันไม่เรียกว่าน้ำอ่ะนะ มันเป็นแค่
ไหนมียา มีแก้ไอ
เดี๋ยวกินก่อน ดูสภาพนะคะ โอ้โห ซีซั่นนี้จบ
จบตอนจบเลยนะตอนสุดท้ายอะ
<laughs> ตายตอนจบ <laughs> ตายตอนจบนะ
Happy ending
เออ <laughs> แม่อย่ามาให้แม่แล้วกันแม่กำลังจะเดินทางไม่กลัวแล้วนะโควิดเนาะ แต่ว่าห่วงกับการเดินทางนะ ซดแกงจืด <laughs> ทำแกงจืดเลี้ยงหมานะฮะ
เป็นอะไรยิ่งเป็นไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอย่างนี้นะ ตอนไม่เป็นนะไม่มันไม่ติดหรอกเป็นยาก
อือหือ ใช่ไหม
ไม่สบายยาก
แล้วจะไปไหนเนี่ย
แต่พอเป็นปุ๊บ
วิตามินก็ไม่ค่อยกินผักก็ไม่กินนะฮะ
วิตามินกิน
เออ <laughs> ยายดาอย่าไปใกล้หมามานะอยู่อ่ะ เป่าก่อนสิร้อนเพิ่งเสร็จใหม่
อยู่กับยาย นอนอยู่กับยาย
<laughs> ยายดาซดแกงจืดแม่งทำแกงจืดให้กินบ้างปะ
เอามาแต่นั้นนะเอามาแต่ชุดว่ายน้ำไม่ลืมเอาชุดมาเปลี่ยนให้
เอาก็ต้องเอาชุดมาก็เล่นเป็นชุดนี่แหละมันไม่ได้เป็นที่ว่ายน้ำมันเป็นสปริงกาเซลที่ว่า
แต่มิวลืมเอาชุดมาเปลี่ยนให้ไง
ก็เดี๋ยวกลับมาก็เอาวิ่งมา เพราะว่าไปบ่ายนู่น
เขาวิ่งมาแล้ววิ่งมากับป๋า
ป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าจะเอารถป๊าป๊าไปด้วยไปใครไปมันแล้วพอรถไปจอดแล้วป๊าจะไปซื้อของ
จะลากมุกไปซื้อของด้วย
ไปซื้อกับข้าวว่างั้น
เงินพอไหมเนี่ยแม่มึงว่าเงินไม่พอได้เลย
พยายามเลาะไม่ต้องมาถามเรื่องเงินกับแม่เวลาเลาะเราไม่คิดเวลาเข้าหาแม่ถามแต่เรื่องเงิน
ขอสัก100
ไม่มี ไปข้างนอกนี่เลิศหรูแล้วแต่
ไม่เดี๋ยวมันไปจ่ายคาราช ไม่ได้ไปไหนเลยตั้งแต่ล้มมายังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
อย่ามาพูดเลย เข้า KFC บ่อย
คอยเลี้ยง น้องเลี้ยง
ฟังนะฟังนะในวิดีโอนะเนี่ยในวิดีโอนะเนี่ย
แม่ทำไมเป็นเนาะ น้องเลี้ยงไง
มาแล้ว
ต่างคนต่างเลี้ยง
เข้ามาในบ้านนะหาแม่นี่นะถามแต่แม่ช่วยนะแม่ซื้อกับข้าวให้กินนะอีลูกไม่เคยจ่ายอะไรให้แม่เลยในบ้านนะพี่น้องค่ะสวัสดีครับป๊าป๊า <laughs> ธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เขาคุยกันแบบนี้แหละ <laughs> อยู่ยังไงเนี่ยเงินทองไม่พอใช้เนี่ยหาผัวเลย
ไม่ค่ะมันพออ่ะพอแต่มันต้องเข้าคารัสมันไม่น่าจะพอ
นั่นเนี่ย
น่าจะขาด100
ไม่มีติดบัญชีเลยไง
ก็บอกว่าน่าจะขาด100ไง
อ่าฮะไม่มีเงินเก็บเลยไง
โอ้ยผ่านไปหมดละ
เนี่ย
วันหยุดทั้งทีหยุด2 อาทิตย์
เนี่ย
สุดท้ายอยู่แต่บ้าน
สมน้ำหน้า
ไปติดมาตรงไหนก่อนงง
<laughs> ป๊าป๊าเหนื่อยอีกแล้ววันนี้
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วยายดาแม่อยู่ใช้เงินเก่ง นะ มาขอตังยายอีกอะให้ไหมยายดา
ให้
ให้ไหมยายดา
ให้
ไม่ให้อ่ะ
โอ้ลืมเปลี่ยนตุ้มหูมาให้ระวังเขาดึงหูนะ
เออต้องถอดเลยไปเล่นน้ำเออมันไม่รู้น้ำหรือเปล่ามันก็น้ำนั่นแหละมันเป็นน้ำที่เขาราด
ไม่กลัวเด็กเขาดึงไง
กับสายยางกับไอ้
กลัวเล่นแล้วไปดึงกันไง
เนาะ
ปกติใส่อันเล็กไง
โน่นทางโน้น นะ คักลายเด้อปัญหาเช้าแกงจืดเค็มเหรอไม่รู้ไม่ได้ชิม
มันไม่เค็มจ้ะ แต่ว่าจะที่ลิ้นมิ้ว
<laughs> เออไม่รู้แม่ไม่ได้ชิมนะน่ะเออจริงๆยายดาเค็มไหมลูกยายชิมหน่อยดิโอ้โหยายทำแกงจืดยายใส่รสดีเยอะเอ้ยใส่ซีอิ๊วขาวเยอะเหรอ
ชิมหน่อย
ก็พอดีอ่ะ
ปากมิ้วมั้ง เค็มจนลิ้นชาเลย
บ้าเหรอ <laughs> แกงจืดมันบ่นเค็ม
อะไร มันคืออะไรอ่ะ
ขา ผักชีป่ะ กระเทียมเจียว ไม่กินก็หยิบออกลูกไม่เป็นไร จากกระเทียมเจียว โอเคนะคะพี่น้องคะ นี่แหละชีวิตคนเป็นแม่พี่น้องเอ้ยลูกก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยป๊าป๊าละเคลียร์ไปนะคะยืมคือยืมนะสุด ป๊าป๊าวินเยโอ
Nee, we moeten voortgaan, we moeten om 9 uur daar zijn.
ซุป เร็วๆสามีบอกว่าไม่ทันแล้ว
Maar waar is dat?
Leuk.
Daar die gele.
Ja.
Zo aan de ring zo naar het station die gele zo.
Ja.
อย่า
Ja, we moeten naar het station rijden, naast de brug en dan aan die
พาลูกไปเช็ครถนะฮะ
Ja, dat brug.
ballon draaien en zo. Ja, dan zwembroek aan.
แต่งหน้ามาแค่
Zwempak aan al. Nog niet aan, zwempak.
แต่บุญสวนปักอัน
Ah, oh, toch niet water. Ah, ik heb toch gezegd, Lies, waar zijn die papieren moet
โอ้ล่ะล่ะ
Ik heb hem toch mee?
lezen?
อย่าใส่กางเกงขาสั้นก็พ
Hè?
Ik heb hem toch mee?
อ คักหลาย
Waterpistool is ook mee.
ดูสภาพความวุ่นวายนะความจริงนะพี่น้องเอ
Ja, met waterpistool, toch geen kopen misschien nog.
้ย ไม่ต้องปิดบังนะฟังลูกสาวอีแม่เลี้ยงเดี่ยว
Een grote.
ยามมีตังนางสั่งกินอย่างไฮโซ วันนั้นไปเลเว่นนะโอ้โหนะเหมือนสามล้อตก อะไรนะ ตกถังข้าวสารเลยโอ้โหสั่งกินทั้งเมนู
อ๋อร้านไทยเอาแม่จ่ายเนาะ
เคยเลี้ยงแม่บ้างไหมเนี่ยลูก
ไม่ต้องแม่เลยแม่มีเงินเยอะกว่าแม่
โอ้โหแม่มีเงินเยอะกว่าว่างั้นนะหมอเพราะแม่เก็บไงอีลูกไม่เก็บอ่ะ
ยังไม่มีความสำนึก
ยังไม่มีความสำนึก
<laughs> ที่จะเลี้ยงแม่
ยังไม่มีความสำนึกพะนะเงินหลายเนาะเมื่อไหร่จะมีความสำนึกเดี๋ยวไปรอเคาะโลงแน่เลยลูกฉันนะ <laughs> โอเคนะคะพี่น้องคะเบิ่งเด้อ ไม่สบายนะคะเป็นโควิดอีแม่เป็นหัวอกแม่ลุกขึ้นมาท
ทำไมไม่ สบายแล้วหน้าอืดจัง พอไม่สบายแล้วผอมอ้าวผอมอ้าวทำไมอืด
ำแกงจืด มองแต่ว่าพองเห็นพองตลอดอุ้ย ยังพิเศษ
เขาไม่สบายแล้วเขากินอะไรไม่ได้ทำไมมุกกินอ้าวกินเอาหิวเลยนะ
อ้าวแย่แล้วเอากระแพ้ท้องให้ลูก2 ขีด <laughs> แพ้ท้อง2 ขีด เป็นโคโรนาหรือแพ้ท้องไม่มีผัวเนี่ยเอ้ยงึดหลายนะ
โอ้ยถ้าแพ้ท้องเหมือนตอนท้องยาดานะตาย ผอมจริงอันนั้นนะผอมจริง
รับไม่ได้นะสาวๆเด้อบอกเอาแล้วเด้อแล้วบอกเลยว่าเลี้ยงยาดาคนเดียวอ่ะยายอ่ะ
ตอนนั้นเนอะ
นะยาดา
เหม็นยันข้าว
ยาย เลี้ยงยาดาคนเดียวอ่ะยาดาไม่เอายายไม่เอาใครแล้วอ่ะเหนื่อยรู้ไหม
เอาแล้วปวินะ
โอ้ประวินก็เอามาน่ะแค่ประวินกับยาดาพอแล้วคนอื่นไม่เอาแล้วเหนื่อย เหนื่อยยายจะไป holiday แล้วเบื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้ว
เอาไปด้วยจะซื้อตั๋วให้ไปกับยาย
โน่แพง
ว่าเด็ก เออมันเกิน2 ขวบแล้วเนาะ
แล้วมันก็เลยแล้วงั้นแม่เอา
เฮ้ย 7 ขวบเปล่า
รู้แต่ว่าตั๋วนะมาซื้อปุ๊บปั๊บทำว่ามันมีที่ให้เหรอ
เดี๋ยวเราไปไหม ไปหาทวด อยู่นู่นเล่นน้ำทุกวันเลย
สายแล้ว สายแล้ว
ปัญหาอยู่ที่เดือนหน้านี่คืองานหนักแน่เพราะว่าคนจะออก
ปีนี้สายแล้วนะคะไม่มีใครไปด้วยได้ทุกคนเลยเนาะไปบ้านลูกชายก็บอกว่ามาม่าทำไมเธอไม่ให้ฉันไปด้วยสามีก็ไปดูตั๋วเหมือนกันถ้ามาซื้อตั๋วทีหลังเนี่ยมันแพงเพราะว่าตอนนี้ไทยพาสไม่ต้องทำแล้วเนาะ
ไป
สำหรับฝรั่งนะคะแต่ว่า
ก็พาสปอร์ตก็มี ไปเลย
จบแล้วผ่านแล้วนะคะปีนี้ไม่มีใคร
มันจะต้องขอวีซ่าเนาะยาดา
ก็นั่นนะสิ ไม่ขอไม่ไปไม่ถึงเดือน แต่การซื้อตั๋วไง
พอดีเดือน 8กูไม่มี oplossing เอามาไว้ให้ป้าเลี้ยงเลย
Moet ik de diepvries eruit doen? Dan zet die diepvries. Ja.
ดูว่าเดียววิน
Nee, maar kan jij zo warm water inzetten?
ซีหางานให้เมียแล้ว
Dat daar.
นี่อีกลุสเตอร์ฟันดาร์กอีกดูนิก
Dan doe ik het.
<laughs> อยู่บ้านวันเดียวเขาบอกว่าเขาจะถอดตู้เย็นพะนะเธอต้มน้ำร้อนละลายน้ำแข็งให้ฉันหน่อยได้ไหมพะนะ เฮ้ยเบิงเด้อเบิงฝรั่งสั่งเด้อพี่น้องจ๋าฮักเมียหลาย <laughs> ตู้เย็นยายจ๋าเองนะคะมันเป็นน้ำแข็งเนาะ ป้าดเขาบอกว่าไปดึงสายแล้วนะเดี๋ยวเธอต้มน้ำใส่ตู้เย็นให้หน่อยเขาจะพาลูกไป เช็ครถ เบิงเด้อฮักบ่ผัวน่ะ <laughs> มันสิบ่ให้พักจากน้อยเลยมันบ่เนี่ยเฮ้อ โอเค ยาดาขาอร่อยไหม
ไม่ไหวจะอ้วก
อ่าฮะนี่ก็เป็นทิ้งเลยไม่มีใครกินถ้วยเธอเธอไม่สบาย กินไม่หมดนี่แม่ตักให้เยอะ อือฮึ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวติดกันช่วงนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้กลัวแล้วเนาะเรื่องโควิดนี่ไม่เป็นอะไรน่ากลัวแล้ว
ถ้าติดก็ไม่เห็นเป็นไรว่าติดมันก็เกิน10 วัน
อืม
ของแม่
อย่ามาใกล้มาไกลฉัน <laughs> เพราะฉันจะเดินทาง
อยากกอดไงต้องการกำลังใจ
<laughs> หยุดเลย วันดีคืนดีบอกจะมากอดเดี๋ยวแม่ขึ้นเครื่องไม่ได้แล้วเสร็จเลยสงสารยาย
ต้องการกำลังใจ
โอ้โห ไม่ต้องเลย ทั้งกำลังใจทั้งเงินอย่างนี้ก็ไม่เอา
เอาแต่เงินก็ได้
<laughs> พยาบาลของเราดันป่วยเองแย่แล้วพอดีโชคดีได้อยู่บ้านนะคะ ช่วงนี้
หรือว่ามุติดคนแก่แหละเพราะว่าเขามีไข้คนนึง
เออ ดูแลคนแก่นะเขาป่วยโควิดมาเป็นตั้งเข้า3 ปีนางไม่ป่วยนะคะ แต่มารอบนี้นางป่วยแล้วมาป่วยช่วงเสียเปรียบนะ มาป่วยช่วงตัวเอง
ไม่แล้วนางไอใส่มิวแต่ว่ามิวไม่รู้นางเป็นโควิดได้ยังไง
ลา เออ มาป่วยในช่วงลางาน holiday ตัวเองเนี่ย เสียเปรียบ <laughs> ไม่ได้เงินนะคะ สมมติว่าเราป่วยตอนช่วงเราทำงาน เราลาอยู่โควิดเนี่ยเราก็ได้เงินเข้าจ่ายเต็มๆ อันเนี้ยเสียใจด้วยนะคะ นาง start holiday 2 อาทิตย์
โอ้
ลา
วันหยุดพอดีเป๊ะ
holiday 2 อาทิตย์ไม่ได้เงินจากที่ทำงานเสียเปรียบมากเลย
ก็ได้เงินประกันชี
เอา
แต่หมดไปแล้วไง
อ่าฮะบอกเงิน holiday มาก็หมดเงินอะไรเข้าก็หมดไม่รู้ว่านางใช้อะไร
จ่ายนู่นจ่ายค่าบ้านจ่ายค่าไฟเพราะมาพอดีเลยค่าไฟมาค่าน้ำมา
อืม มันอย่างนั้นแหละ
ค่าไฟ6 เดือนอะ
นั่นแหละ สมน้ำหน้านั่นแหละชีวิตคนเดียวหาผัวใช่ลูก อืม หาผัวมาช่วยจ่ายลูก ชีวิตอยู่คนเดียวมันไม่ง่าย เออมาม่ายังมีป้าป้าให้จ่ายให้เนี่ยเห็นไหมหาผัวเลย
เห็นไหม
หาผัวเลยมาช่วยจ่ายอย่าอยู่คนเดียวมันลำบาก
มันจะมีใคร มาช่วยจ่ายมันมีแต่แบบไอ้ ละอ่อนนะมันโอ้
เอาละอ่อนไม่แน่
ละอ่อนแล้วเขาไม่มีเงินไงยังเกาะพ่อเกาะแม่มันก็บอกโอเคไง
โอ้ย เด็กน้อยอย่าไปเอาลูกเอ้
ก็มันมีแต่เด็กไงมาจีบ
ย <laughs>
มันไม่มีผู้เฒ่ามาจีบ
เออลงเว็บไซต์เลย เลือกเออ
โหยยังแบบว่าเวลาชวนไปไหนนะแบบว่า ยาแบบ papa is op thuis ik kan nog niet weggaan แบบพ่อฉันยังอยู่แม่ฉันยังฉันต้องช่วยแม่ฉันก่อนบอก แล้วเธอเป็นคนอยากนัดเองนะพอนัดแล้วแบบว่าik kan niet meer gaan ik moet met papa helpen ik moet met hond gaan met de hond gaan wandelen
ไม่ต้องไปคบกับเด็กน้อยเสียเวลา
เสียเวลาแล้วมันงองแงงด้วย
งงแง <laughs> เลิกคบเสียเวลาบอกจริงๆ
แขกด้วย
บอกจริงๆนะสำหรับเด็กอะอย่าคบเถอะลูกเอ้ยหาได้หา
ไม่ประมาณว่าเราอยากเป็นเพื่อนกับเขาได้ไงแบบเป็นเพื่อนได้แล้วทีนี้แบบว่าเราอยากไปแบบว่าไปดูหนังอะไรไปเที่ยวไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ
อืม อ่า
แล้วเขาอะอยากเจอเราไงเราเออโอเคงั้นไปเดินเล่นกันในเมืองอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วพออีกสักนึงฉันไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าฉันต้องช่วยแม่ฉันฉันต้องช่วยพ่อฉันฉันกลับดึกไม่ได้แล้วเดี๋ยวพ่อฉันจะว่าฉันอะไรอย่างเงี้ย
ยังเด็กอยู่
เธอ23แล้วนะฮัลโหล 23แล้วนะฮัลโหล
หมายความว่าเป็นเด็กดีไงยูอะเด็กไม่ดี
แค่
หมายความว่าเขาเป็นเด็กดีนะน่ะ
ฉันบอกว่าฉันมุกก็เลยบอกเขาไปว่าก็แปลว่าฉันมันเฮียสินะ
<laughs>
<laughs> ก็แปลว่าฉันดื้อกับแม่ฉันที่สุดเลยสินะ
เออเขาเป็นเด็กดีนะมันไม่สำนึกเลยนะมิ้วนะ
ไม่เด็กดีแต่ว่า23แล้วคือแบบว่าอย่ากลัวไม่กล้าขออะไรพ่อเข้าใจไหม
อ้าวเขายังขอเงินพ่อแม่กินอยู่ ไม่ใช่เธอนี่ไปแล้วโทรมาปะ
แล้ว
ฉันอยู่ตรงนี้แล้วขอตังค์หน่อย
แบบว่าเวลาแบบว่าถึงตอนนั้นไปเล่นสนุกกันกับพลอยด้วยไง ไม่พอตามากเลยพลอยก็แบบว่าไม่โอเคเธอไม่โอเคเพราะว่า ปกติผู้ชายจะต้องจกใช่ไหมแบบว่าจ่ายตังค์อันนี้นั่งนิ่ง
วายแบบนั้นเลิกคบ
นั่งนิ่ง
เลิกคบ
สรุป
พอ
ไม่จ่ายค่ะ
พอพอ
เวลาเที่ยวไหนแบบว่าประมาณว่าฉันไม่มีเงินนะเธอฉันไม่มีเงินวันนั้นมุกไปเที่ยวอันเวร์ไปเที่ยวกับไปเที่ยวนั้น
อ่ะสรุป เอามันไปด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไปเพราะว่ามันไม่มีเงินไง
สรุปว่ามันจะหาแม่ยก
Wat is dat allemaal?
หาแม่ยกเหรอหนูว่า
เออ สาวเลย
หนูบอกเศร้าเอาเศร้าเอา บ่มีให้ดอก
สรุปว่าฝรั่งจะหาแม่ยกนะงานนี้อ่ะโอ้โหเห็นไหมมิวโง่เออจะโง่อีกเหรอลูก
โอ้ยมิวไม่ได้กินเขามุไม่ได้กินเงินเขามุไม่เอาเด้อ
ใช่ไหมอุ้ยพูดใหม่อันนี้ความคิดใหม่ใช่ไหมลูก <laughs> พอหมดมาเยอะ อ่ะพูดใหม่พูดใหม่ต่อไปนี้
หนุ่มที่ ไทยก็สายเปย์นะ
Zeg, wat is dat voor iemand?
เอ้ยหนุ่มไหนนะ
ให้ทุกเดือนนะ
อุ้
Wat is dat?
ย
Hallo, wat is dat?
เขาจะ
ผักดองมามาโอ้ไปรื้อตู้แข็งแล้วพี่ดาวเอ้ยยา
Heb je nog allemaal nodig?
เขาไปทำ
รัดมาซันดารัดมาซันดา
Ja, maar ik heb een hele dingen vol nog.
ยาอีกคนนะแก้กันโอ้โหพี่น้องจ๋าไปแล้วเด้อผัวหางานให้จะต้องไปละลายตู้แข็งเบิ้งเสียเวลาได้พักผ่อนเจ้าว่านะ <laughs> ฮักหลายบ่ฝรั่งคนนี้เฮ็ดสั่งใดดีพี่น้องเอ้ยไปแล้วจ้าจมแล้วก็ต้องเฮ็ดเด้อพี่น้องจ๋าลูกสาวเอ้ยหาสามีช่วยจ่ายค่าบ้านซะลูก <laughs> bye bye สู้ๆเดี๋ยวก็หายลูกอือหือ เนี่ย
วันนี้ดีขึ้นแล้วไม่ค่อยมึนหัวแล้วเมื่อวานหนักหัวมาก
จ้า สวัสดีค่ะน้องยาดาสองแม่ลูกนะ โอ้ยผู้บ่าวมากับเด็กน้อยหวังเกาะเว้ยสิมาเกาะอย่างเกาะดัก <laughs> bye ค่ะ bye bye ค่ะไปหาผัวก่อนผัวหางานให้เฮ็ดแล้ว